สวัสดีครับผม คนชอบหวย Channel นะครับจารย์เปี๊ยกครับผม อ่ามาแล้วครับเด้อ ห้าศูนย์ศูนย์ห้าเข้าแล้วครับผม ห้าศูนย์ศูนย์ห้านะครับ ตัวเน้นของเฮานะครับ ตัวเน้นของเฮานะครับผม หนึ่งธันวาคมสุดท้ายครับผม อ่า จัดไปแล้วครับ ศูนย์ห้าห้าศูนย์นะครับ อย่างนี้ถือว่าเข้านะครับ บนล่างนะครับ ชุดวิน จารย์เปี๊ยกคนชอบหวยใช่ไหมครับ เน้นให้นะครับเด้อ เน้นให้หนึ่งสองสามสี่ห้าตัวครับ วันนี้เข้าศูนย์ห้าห้าศูนย์ครับผม งวดนี้ผ่านนะครับ มาดูงวดต่อไปนะครับผมงวดต่อไป งวดนี้ของเราผ่านนะครับ ถือว่าผ่านนะครับผม ผ่านครับ มาดูงวดต่อไปนะครับ ท่านที่เข้ามาแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับคอมเมนต์ได้นะครับเด้อคอมเมนต์มา ท่านใดที่เขามารับชมแล้วก็ มีโชคนะครับมีโชคนำนะครับ ท่านจะได้เห็นเรื่อยๆนะครับผม ตัวเลขของเฮาก็ถือว่า ใช้ได้ครับใช้ได้มาเรื่อยๆครับผม ก็ส่วน งวดต่อไปนะครับ ก็มี เรียบร้อยครับผม หวยออกคำนวณเรียบร้อยเลย ก็ว่างปุ๊บก็จัดให้เลยครับผม บนล่างนะครับ งวดประจำวันที่สิบหก ธันวาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า จารย์เปียกนะครับ อ่าเขามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะไม่เด้อคอมเมนต์ใต้คลิปเลยครับผม ท่านใดมีโชคนำนะครับ สามารถคอมเมนต์ได้นะครับเด้อคอมเมนต์ มาคุยนำก็ได้ครับผม คอมเมนต์ทักทายหรือว่ามีโชคมีลาภก็ บอกกล่าวนะครับบอกกล่าวว่าได้บ่ได้นะครับ อ่ามาดูกันเลยบนล่างนะครับเด้อตัววินของเรานะครับ ได้แปดครับผมได้ห้าได้สามได้ศูนย์ ได้หกนะครับ จับคู่วินนะครับ แปดห้า แปดสาม แปดศูนย์ แปดหกครับผม อ่าตัวต่อไปนะครับ ตัวต่อไปห้านะครับ ห้าสามห้าศูนย์ ห้าหกครับผม ตัวต่อไปสามนะครับ สามก็จะได้สามศูนย์สามหกสองตัวนะครับ อ่าต่อไปศูนย์ครับ ศูนย์หกครับผม ศูนย์หก จับคู่วินนะครับได้ไปทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบตัว สิบตัวครับผม เท่าเดิมนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เท่ากันครับเท่ากันกับงวดที่แล้วนะครับ งวดที่แล้วเขาเน้นให้นะครับขีดเส้นใต้ให้นะครับ สำหรับงวดนี้ก็ ขีดเส้นใต้ให้คือเก่าครับผม ขีดเส้นใต้ให้นะครับ ตัวเน้น ของเรานะครับ งวดที่แล้วนะครับมีห้านะครับ มีห้า มีห้านะครับ งวดนี้นะครับ ห้ากับแปดครับผม ห้ากับแปดตัวใดสียูนะครับ ถ้าแปดเหลือก็แปดห้าแปดสาม แปดศูนย์ แปดหกนะครับ ถ้าแปดยังอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าห้ายังอยู่กับแปดห้าห้าแปด ถ้าห้ายังอยู่นะครับห้าแปด ห้าสามห้าศูนย์ ห้าหกนะครับ ท่านที่ชอบตัวใดเป็นพิเศษนะครับ ชอบห้าก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ชุดนะครับเด้อชอบห้านะครับ ดูให้ดีนะครับห้าหก ห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าแปด แปดห้านะครับ ท่านที่ชอบแปดครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ชุดนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ท่านที่ชอบศูนย์นะครับ แปดศูนย์ยังอยู่ครับห้าศูนย์ เพิ่มเติมนะครับสามศูนย์และศูนย์หก หกศูนย์ครับผม ชอบศูนย์ก็จัดไปครับสี่ตัว หรือท่านจะไม่เอาตัวที่มันออกแล้วห้าศูนย์ ศูนย์ห้า แปดศูนย์ ก็เอาแค่สามศูนย์กับ ศูนย์หกนะครับพี่น้องเด้อ ท่านที่ชอบสามครับผม มีสามอย่างแน่ครับ สามหก สามศูนย์ และ สามแปดครับผม เอาจังสี่นะครับ ชอบสาม สามหก สามศูนย์ สามแปด ท่านที่ชอบหกนะครับ ชอบหก ศูนย์หก สามหก ห้าหกและแปดหกพี่น้อง ท่านที่ชอบแบบนี้นะครับ ชอบแบบ เลข หลักได้ตัววิ่งมาตัวเดียวนะครับ ให้มาจับใส่เลยนะครับเด้อตัวเลขอยู่นี่มันหลายตัวก็คือ ไปหาเลขวิ่งมาครับผม หาเลขวิ่งมา ชอบแปดก็มีอยู่สี่ตัวครับผม ได้วิ่งมาหาก็มีหนึ่งสองสามสี่ครับ ได้วิ่งสามก็ หนึ่งสองสามสี่ ได้วิ่งหกก็หนึ่งสองสามสี่ตัวครับผม อ่าอยู่ที่ว่าเฮา ไปเบิ่งมาครับเบิ่งมาจากหลายๆอาจารย์นะครับเบิ่งตัววิ่งตัวชน จับชนมานะครับ สำหรับงวดที่แล้วนะครับ คลิปที่ผมจับชนมานะครับ ผมชนได้นะครับสองห้าสองศูนย์และห้าศูนย์นะครับ แค่สามตัวพี่น้อง บ่มีเวลาลงครับผม จับชนกันแล้วได้สามชุด ชุดเดียวกันนะครับเนี่ย จะมาชนกัน สองชุด ได้สองห้าสองศูนย์ห้าศูนย์ครับเขา เขาที่ห้าศูนย์ครับ บ่มีเวลาลงให้ครับผม ได้แค่สามตัวครับผม เดี๋ยวโค้งสุดท้ายเดี๋ยวจะมาจับชนแบบนี้ให้ได้ครับเด้อ โค้งสุดท้ายลองมาจับชนให้ของงวด สิบหกธันวาคมนี่ครับเดี๋ยวจะจับชนให้นะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ ขอฝากไว้นะครับเป็นอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับเด้อท่านที่เข้ามาแล้ว ตั้งสติให้ดีๆครับรับชม พิจารณาเบิ่งว่าอาจารย์ใดมันเข่านะครับ อาจารย์ใดเข่า อาจารย์ใดเลขหลายตัว แต่ว่าเข่าก็ถือว่า ใส่ได้นะครับ จับอาจารย์ที่แม่นๆนะครับมาชนกันนะครับ จับเลขมาชนกันแล้วมันจะได้เลขที่น้อยลงนะครับ ไปพิจารณาอาจารย์อื่นนำ อาจารย์ใดแม่นนะครับจับมาชนกัน กับของผมนะครับเด้อ อาจารย์เปียกนะครับเด้อ มาว่ากันนะครับท่านที่ สามารถวิเคราะห์เองนะครับจับตัวเลขแคปหน้าจอไว้ได้พี่น้องเด้อ แคปหน้าจอไว้ครับ แคปหน้าจอไว้เลย เอาแคปเลยครับเด้อแคปไว้แคปไว้ เอาไว้ถ้าเบิ่งนะครับ ไว้ถ้าเบิ่งพิจารณา ได้เลขวิ่งเลขเด่นมานะครับ ท่านจะบ่พลาดแบบนี้นะครับเด้อ แบบนี้เลยนะครับ แคปหน้าจอเรียบร้อยแล้วก็ ขอบคุณนะครับเด้อสำหรับท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ท่านที่เข้ามาเห็นนะครับเข้ามารับชมยังหน่อยอยู่ก็ขอ จังใดก็ยังขอขอบคุณนะครับที่มีน้ำใจที่เข้ามารับชมนะครับ ก็จะเห็นนะครับ ว่ามันเข่าจังไหนนะครับเนาะ ก็มาเบิ่งแหละครับแคปหน้าจอไว้พิจารณาได้พี่น้องเด้อ ก็บ่มีหยังหลายครับผมมีแต่คำขอบคุณเท่านั้นครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับขอให้ทุกท่าน โชคดีครับผมจานเปียกคนชอบหวย Channel ครับผมสวัสดีครับ